ก็แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ซื้อไฟประดับไฟกระพริบแบบโซลาร์เซลล์นะคะ คุณจะสามารถเปิดได้ข้ามปีข้ามคืนไปเลยค่ะ สวยข้ามปีเลยนะคะ ค่าไฟ0 บาทค่ะ วิธีประกอบก็ง่ายมากค่ะ ราคาก็ถูกมากค่ะ นี่ค่ะ น้องหนิงซื้อมา5กล่องเลยนะคะ ปีนี้ลงทุนค่ะ เขาก็จะจัดมาแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็สายไฟกับหลอดไฟ นี่น้องหนิงเอามาปักที่ต้นไม้แม่เมื่อตอนเย็นนะคะ หลังจากได้รับเนี่ยเย็นแล้วนะ แดดมีแค่นี้ค่ะ มันก็ชาร์จ แดดเข้าไปได้นะคะ โดยที่แสงอาทิตย์ วิธีประกอบก็ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพลาสติกอยู่2ชิ้นก็มาประกอบต่อกันเพื่อจะเป็นที่ปักนะคะ ปักลงแล้วก็มันจะมีร่องให้ใส่ที่แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆเนี่ยค่ะ หนิงใช้มือเดียวทำงานก็ขอโทษด้วยนะคะ มันไม่ค่อยถนัด เนี่ยค่ะ ประกอบกันแค่นี้เองค่ะ จากนั้นเราก็นำไปพันตามต้นไม้ต่างๆของเรา แล้วแต่จะตกแต่งดีไซน์ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้องหนิงก็ไปพันต้นไม้แม่อยู่ต้นหนึ่ง
สามารถปรับโหมดได้หลายโหมดนะคะ อันนี้กระพริบแบบช้าๆลองปรับอีกครั้งนะคะ อันนี้ไม่กระพริบ อันนี้กระพริบแบบยุบยิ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 บเลย 3แล้วนะ แสดงว่าได้3โหมด อันนี้กระพริบ ไม่กระพริบ ประมาณ3โหมด ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ